กูก็ไม่ได้เข้าจิฟฟี่มานานแล้วเนี่ยตอนแรกกูเดินมาจากร้านข้าว มีปั๊มอยู่ข้างมันจะมีเซเว่นไม่มีจิฟฟี่แทน ไม่ได้เข้าตั้งนานแล้ว มาจิฟฟี่ก็ต้องไอ้พวกนี้แหละเนี่ยไอ้พายไก่ที่มันหมุนๆอยู่อะมันมีอยู่ตลอดนะฮะแล้วก็โออิชิ นั่นแหละเดี๋ยวเดินกลับร้านละ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดน้ำบางน้อยนะฮะ เห็นคนเขาแข่งเรือกันอยู่เขาขับเรือเร็วอยู่นะเห็นขับผ่านตั้งหลายลำแล้วแข่งเรือกันเหรอหรืออะไร <laughs> นี่ตอนนี้มาอยู่แม่กลองแล้วนะฮะไม่ใช่อัมพวาไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่แม่กลองที่อัมพวานะฮะมาสมุทรสงครามนะฮะเดี๋ยวผมค่อยบอกอีกทีว่ากูมาทำอะไรนะจู่ๆมาทำอะไรนะฮะเมื่อวานยังอยู่ร้านอยู่เลยแล้วจู่ๆก็มานั่นแหละเดี๋ยวเดินเล่นที่ตลาดดีกัน ก็ มีอะไรขายอยู่เยอะแยะไม่ได้มาเดินแถวนี้นานแล้วนะ จริงๆวันนี้ก็วันเสาร์นะจริงๆมันก็น่าจะคนเยอะนะแต่ว่า ก็ว่ามันน่าจะเยอะตอนเย็นๆบ้างนี่มันเพิ่งจะ11 โมงเอง นักท่องเที่ยวพวกท่องเที่ยวต่างๆยังไม่ตื่นกันหรอกมั้ง <laughs> ผมพูดเหมือนตัวเองอะไรเงี้ยถ้าเกิดเป็นตัวเองป่านนี้กูยังไม่ตื่นหรอกเมื่อคืนนอนดึกชิบหายเลย นั่นแหละ แต่ก็ตื่นมานะฮะเพราะว่าจู่ๆก็ต้องมานะ <laughs> ไม่รู้ว่าไปกินร้านกาแฟไหนอ่ะเดี๋ยว ฮะ อ้าวเหรอ <laughs> บอกเห็นบอกจะไปกินกาแฟนะนั่นนะ นี่เดี๋ยวเดินเล่นกันแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปกินน้ำมี มี2ร้าน ไม่รู้ว่าจะเอาร้านอะไรดีนะฮะแต่เดี๋ยว จะกินกันก่อนหรือว่าจะเดินก่อนไม่รู้กันเดี๋ยว ฮะกินเลยปะล่ะ
กูเลี้ยงนะ
เฮ้ย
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 มาด้วยกันไม่เคยเลี้ยงอะไรเลย เฮ้ยเขาบอกให้เลี้ยง
กินเลยใช่ป่ะโอเค เมื่อกี้ ฮะ อะไรอ่ะ เมื่อกี้สั่งโอวัลตินเย็นมากินนะฮะเพราะว่า ไม่อยากสั่งชาปกติมานะเพราะกูยังชาอุยชิก็เพิ่งจะกินมาเมื่อกี้ซื้อมาไม่รู้ว่าจะแวะไงไม่เป็นไร ดื่มน้ำเยอะแยะไปนะฮะจะได้สดชื่น นั่นแหละ นี่มีเสื้อเยอะแยะนะฮะแต่ว่าไม่น่าจะใส่ได้หรอกคง เฮ้ยนี่มันอ๋อ นึกว่าเป็นพวกเสื้อสงกรานต์ไม่ใช่
เฮ้ยเราเป็นคนแม่กลองต้องใส่กางเกงปลาทูใช่ไหม
ฮะ
เดี๋ยวนี้มีกางเกงปลาทู
มีเหรอ
ไม่มีดี เดี๋ยวนี้ตอนแต่ละจังหวัดเขาใส่แบบ กางเกงแบบของจังหวัดตัวเอง
อืม ก็ สปอนไพโบนี่ อยากหาไอ้พวกไอ้อะไรอะเสื้อฮาวายที่มาใส่เพิ่มฮะ มันก็เยอะอยู่แหละแต่ว่า <laughs> แต่ว่าสีมันไม่ได้หลากสี นี่ เดี๋ยวเดินไปทางไหนนะ อ๋อโอเค แหละ วันนี้ก็เดี๋ยวไปวัดอินทร์นะฮะ ไม่ได้ไปฝั่งนู้นนะไปฝั่งนี้ดีกว่า <laughs> เพราะว่ารถอยู่ทางนู้นนะฮะก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวใช่ไหมทางนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคนั่นแหละเดี๋ยวไปละ นี่แวะมาวัดโบสถ์ก่อนนะฮะมา ไหว้ศาลพระเจ้าตากสินนะฮะนะเดี๋ยว เห็นรูปปั้นอยู่รูปปั้น เขาปั้นได้เหมือนจริงมากเลยนะแต่ผมเห็นอยู่ เขาไปไหว้แล้วโจอยู่ในศาลหลวงพ่อวิหารน้อยแหละนี่ เดี๋ยว มาตรงนี้กันแล้วเดี๋ยวไปวัดโบสถ์แล้วนะ <laughs> ไม่ใช่วัดโบสถ์แต่ไปวัดอินทรามนะแวะหลายที่มาเลยจริงๆปกติมาสมุทรสงครามไม่ได้แบบขับตรงไปเลยปกติไม่ได้แวะที่ไหนนะแต่ว่าคราวนี้แวะ นิดหนึ่งนะฮะ <laughs> แต่นั่นแหละ สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่17นะฮะ17อะไรวะ17กุมภาพันธ์นะฮะก็เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งก็ วันเกิดผมนะฮะเหลืออีก1เดือนนะฮะ <laughs> แต่นั่นแหละ นี่ก็อาจจะสงสัยนะว่ากลับมาวัดอินทร์ทำไมนะผมก็มาถ่ายมันตะพายนะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องมาถ่ายตรงนี้นะน่าจะเป็นเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีคนนะฮะแต่นั่นแหละ แล้วพื้นหลังมันสวยดีนะฮะ วันนี้มาวัดอินทร์เพราะว่านี่นะฮะ ญาติเสียอีกแล้วนะฮะเพิ่งจะรู้เมื่อตอนเช้านั่นแหละถ้าเกิดผมรู้ว่าวันนี้จะมา ผมก็คงจะบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแต่ วันนี้ แบบจู่ๆตอน9 โมงจู่แม่โทรมาปลุกแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมาอะไรอะมาวัดอินทร์นะเดี๋ยวมา รดน้ำศพก่อนนะฮะ ก็เลยมาเนี่ยคือกูงงเลยเพราะว่าวันนี้กูกะจะทำงานหรืออะไรนะแต่ ก็มาหน่อยนะฮะ แล้วแหละ นี่เดี๋ยวก็ รดน้ำไปแล้วนะฮะจุดธูปรดน้ำอะไรไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน่าจะอยู่อีกสักชั่วโมง2 ชั่วโมงมั้งก็เดี๋ยวก็กลับนะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดร้านเองแต่นั่นแหละ ก็มานี่แล้วนะฮะก็ไปซะทั่วเลยนะฮะเนี่ยแม่น้ำนี่ก็ไม่ใช่วัน คลิปนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ถ่ายแม่น้ำแม่กลองอันนี้นี่ เมื่อกี้ก็ยังสงสัยอยู่นะว่ามันคืออะไรที่เขาขับเรือเร็วไงแข่งเรือกันเหรอ มันใช่เรือป่ะเขาเรียกอะไรฮะสกูตไม่ใช่สกูตเตอร์เขาเรียกอะไรนะแบบ เจ็ตสกี ใช่ไหมใช่ไหมไอ้ที่เขาขี่กันเมื่อกี้ไม่รู้เลยนะฮะนั่นแหละ เดี๋ยวอยู่แถวนี้กันแล้วกันเมื่อกี้ก็เจอญาติหวัดดีญาติเลยเรียบร้อยแล้วทักกูจะก็ทักมาตลอดนะครับไม่รู้ทำไมว่าต้องทักว่ากูอ้วนขึ้นเลยนะฮะมันจะพูดทำห่าเลยนะฮะช่างเถอะนะ <laughs> เขาก็พูดไปนะฮะแต่นั่นแหละ ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเวลาขึ้นไปขี่จักรยานมาไม่ค่อยมีเวลาขึ้นไปออกกำลังกายมาจะให้กูทำยังไงแล้ววะไอ้พี่ <laughs> โอ้ย แม่งกูกินข้าวน้อยๆกินข้าวจานเดียวกูก็ไม่อิ่มมันก็เลยอ้วนไงเนี่ยร่างกายต้องการสารอาหารเยอะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องแบบนี้เปลืองตังค์แล้วพุงใหญ่แบบ <laughs> ถ้ากินเยอะก็ต้องหาเวลาออกกำลังกายเยอะนะแต่มันไม่มีเวลานะฮะแต่นั่นแหละเดี๋ยว กลับไปที่เมนละเมนมันอยู่ตรงนู้นนะกูเดินขึ้นไปตรงนี้เดินสักไกลเลยนะฮะแต่นี่มันเป็นที่เดียวที่ผมมั่นใจนะที่ผมจะมาถ่ายพูดได้แล้วไม่มีใครมองนะเพราะจริงๆอาจจะมีคนมองนะคนที่ขับรถผ่านเนี่ยเพราะมันอยู่ข้างถนนนะฮะนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวกลับไปนะ เมื่อกี้บอกว่าอีกสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงจะกลับใช่ไหมไอ้เหี้ยนี่มัน เมื่อกี้ตอนผมถ่ายตอนประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนั่นแหละแต่นี่จะทุ่มหนึ่งแล้วนะยังไม่ได้กลับนะครับเดี๋ยวรอสวดนะ ก็คืนนี้น่าจะกลับพาน่าจะถึงร้านดึกหน่อยนะฮะแต่นั่นแหละ <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไร
ก็กลับมาแล้วนะฮะ ก็ทำก็สวดอะไรกันเสร็จตอน สองทุ่มครึ่ง แหละคืองานศพปกติเนาะก็กลับมาถึงนี่ตอน สามทุ่มเกือบ สี่ทุ่มแล้วนะก็นั่นแหละยายให้แซนด์วิชมานะฮะแต่ก็กินมาแล้วเรียบร้อยนะฮะรับประทานไปเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยนะฮะก็กินข้าวเย็นที่วัดอะไรเรียบร้อยแล้วนั่นแหละโอ้ยวันนี้ มีเรื่องเกิดขึ้นมากกว่าที่ผมคิดไว้นะฮะไอ้เหี้ยคือแบบวันเมื่อคืนนอนเมื่อคืนกูเข้านอนไปแล้วกูนึกว่าเดี๋ยววันนี้กูไม่ได้ทำอะไรมากหรอกเดี๋ยวกูถ่ายวิดีโอแล้วกันแต่ว่าแม่งสรุป กูคิดผิดนะฮะสรุปวันนี้มีอะไรมากนะฮะมีมากมายเลยนะฮะ มีไปแวะนู่นแวะนี่มีไปงานศพแล้วเมื่อตอนเย็นต้องช่วยเขาเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟ เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรอะเสิร์ฟของแจกในแขกอะไรทั้งหลายที่เข้ามาเพราะว่าก็ อะไรอะญาติที่เสียเขาก็เป็นญาติในครอบครัวนะคือไม่ได้ผมไม่ได้สนิทอะไรมากหรอกแต่ว่าก็ยัง ก็แบบนามสกุลของยายอ่ะก็เลย ก็เลยเป็นนั่นนะก็เลยไปก็เลยช่วยก็เลยเป็นเจ้าภาพงานไงก็เลยต้องช่วยทำอะไรเงี้ยแต่ว่า พรุ่งนี้วันจันทร์อังคารพุธก็ ไม่ได้ไปนะฮะเพราะว่ามันต้องเปิดร้านนะฮะเดี๋ยว3วันนี้เดี๋ยวไม่ไปนะฮะวัน3วันนี้ก็ยังอยู่ที่ร้านแล้วแต่ว่าเดี๋ยววันพฤหัส ต้องไปอีกทีนึงนะเพราะว่าเป็นวันเผานะฮะก็วันเผาก็ต้องไปนะฮะ มันเป็นวันเผาอะแต่นั่นแหละฮะ นี่เดี๋ยวผมนอนอะไรเงี้ยกูง่วงมากเลยนะมันคือแบบ จู่ๆเมื่อเช้าแม่โทรมาปลุกเนี่ยแล้วก็ แม่โทรมาปลุกแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะนั่งรถไปสมุทรสงครามกูก็งงเลยเพราะว่ากูนอนไม่พอมันนอนไม่พอไงเมื่อคืนแบบกูไม่ได้คิดนี่กูต้องตื่นเช้าวันนี้ก็เลย <laughs> มันก็เลยตอนนี้กูเลยง่วงมากเลยนะเพราะว่ามีการท่องเที่ยวมีการอะไรมากมายนะตอนนี้กูจะหลับอยู่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไปละเดี๋ยวกูปิดแค่นี้แล้วกันนะคลิปวันนี้ก็น่าจะยาวเพราะแหละวันนี้ถ่ายเยอะแยะเลยนะเพราะว่ามันมีอะไรเยอะแยะนะแต่ละแล้วถ้าไงไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ